เดี๋ยวมาแลบอกนี่นะครับ สุดท้ายนะครับ โอ้ ผลงานของเหล็กคืนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับพบกับเปรมห้าห้า Channel
สวัสดีครับ กับเปรมห้าห้า Channel ครับ
เมื่อวานที่ว่าเราได้ไปทำการดักปลาไหลกันนะครับ
ครับ
การนี้นะครับกับผลงานได้มาทั้งหมดสามตัวนะครับ
สามตัวสามตัวนี้ลูกได้ไหมครับนี่
กับผมว่าน่าจะกิโลเหลือ
ครับผม
นะครับไอ้นี้ผมก็ทำการขวักทรายขวักขี้อะไรออกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ผมก็ทำการล้างกับน้ำเกลือเพื่อล้างข้าวนะครับสองสามน้ำเพื่อ
แล้ววันนี้เราเราจะมาเก่งอะไรกันนี่ครับอะไรนี่
ปลาไหลนี้นะครับก็ผมก็คิดเมนูไว้ก็คือเดี๋ยวผมจะผัดเผ็ดสูตรของเปรมาเรา
โอเคครับผมครับ
นะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำส่วนผสมตำเครื่องนะครับตำเครื่องกันก่อนส่วนผสมนะครับอันนี้ก็เป็นพริกแห้งนะครับผมเอามาแช่น้ำนะครับเพื่อการที่จะให้มันตำง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ขมิ้นนะครับของเราก็คือปากใต้คาดไม่ได้ก็คือขมิ้นนะครับแล้วก็กระเทียมนะครับ แล้วถึงก็ผสมข่านะครับอันนี้ตะไคร้ผมก็ได้ซอยไว้แล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับก็คือ พริกไทยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะตำเครื่องก่อนนะครับ
ครับเนี่ยครับเรื่องงานการทิมเครื่องนี่ครับมันเป็นกองผมครับหน้าเดผมพอเห็นอยู่ทุกคลิปแล้วครับหลายคลิปแล้วครับบนก่อนมี เอฟ ซี มาช่วยทิมที่หนึ่งครับที่ปวนบูบ้า วันนี้คือทุกคลิปที่ผมจะต้องทิมเองตำเองเม็ดนะครับ ตุ้ยก้าวตาเลยแล้วทิมตีตา
ไอ้จ้า
ไอ้ยักษ์
หลับตันจริงเลยอะ
ยังได้ต้องกันเลย
เครื่องเราก็ ตำเล็กเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเคี่ยวเครื่องนะครับพัดพัดไอเครื่องแกงมันหอมก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับพอเคี่ยวเครื่องแกงจนหอมแล้วนะครับ เราก็จะเอาปลานะครับใส่ลงไปนะครับ แล้วก็คลุกไปเลยครับให้กับเครื่อง
อ่าควันขึ้นเลยครับพี่น้องก็เริ่มหอมเลยนะครับหอมหอมหอมติดมือเลยครับถ้าจะว่าพี่น้องคิดว่าอย่างหอมไม่พอครับนี่ครับหอมหอมกองแต่ครับนี่หอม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 กองแต่เลย
ห้างเล่นนะหมูห้าบาทสิบบาท
ผมก็ทำการเอาปลาไหลใส่ลงไปนะครับเพื่อคลุกกับเครื่องนะครับให้มันเข้าเครื่องแล้วก็ให้เนื้อปลามันสุกนะครับแล้วก็ช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาหัวกะทินะครับลงไปผสมนะครับอันนี้เป็นสูตรเปลมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะต้องคั่วให้มันหอมไปก่อนนะครับ ข้าวกับเครื่องเครื่องแกงนะครับ เหลือหอมมาจังเลยนะครับท่านผู้ชม หอมจริงๆครับ มันลื่นครับ จับยาก เดี๋ยวเราก็จะคั่วไปอีกสักพักนะครับท่านผู้ชมนะครับคั่วให้น้ำเถือกๆนี่มันแห้งนะครับแล้วเราก็จะเอากะทิกรองนะครับไปลงไปผสมนะครับ ถ้าว่าเริ่มแห้งแล้วแต่เดี๋ยว พัดเบาๆแล้วเนื้อมันจะพงใช่ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะเอากะทิลงไปผสมนะครับ เพื่อให้รสชาติมันออกนัวนะครับแล้วก็มีความมันเข้าไปนะครับ เคี่ยวไปก่อน ชูรสเลยนะครับ นี่นะครับผมก็จะเอาน้ำตาลปี๊บใส่เข้าไปนะครับก็ไม่เยอะนะครับเอาแก่ปลายปลายช้อนนะครับเพราะว่ากะทิมันมีความหวานอยู่แล้วนะครับ ไอ้นี่ผงรสดีนะครับ ตามด้วยเกลือลงไปนิดนึงนะครับ ไม่รู้นะ นี่นะครับวิธีการใช้นะครับกูก็บอกว่าใช้แบบฝรั่งนะครับ
โอเคปาน
แบบนี้ไหมครับคุณเลื่อน
ปานครับปาน มันครับมันมันปานอะไรอ่ะ
นะครับทำปลาไหลนะครับแต่ว่า ใส่ผักแบบสไตล์ฝรั่งนะครับเดี๋ยวผมจะตักให้กูชิมนะครับ ถ้าขาดอะไรบอกต่อเดี๋ยว
ได้เห็นนะครับมันหล่นผมหยับเลยไม่ได้
หมกอาบาทสิบบาทกันเล่นมดนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยจูใส่ข้าเลยอยู่นะ โอเคครับสุดยอด ปานปานอยากให้พี่น้องเลยเป็น เอฟ ซี เนี่ยมาจิ้มกับผมกันนี่ ร้อยร้อยร้อยกับร้อยร้อย ตัววันไม่ไล่ที่มันไม่เอาวันไม่ได้
เออ
จัดการ
เผ็ดได้เข้มได้แล้วไหม ขออะไรก็เดี๋ยวผมมันไม่ใส่น้ำปลาลงไปที่แล้วผมอยากอยากชิมก่อนไงใช่ไหม หวานกะทิ เครื่องร้อยนะ ท่านผู้ชมปลาที่ว่าเราไปหามานะครับราคาต้นทุนผมไปซื้อบอกลั่นมานะครับที่ร้านของเก่า ใช้งบประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็มาดักปลาไหลได้มาเปิดเมนูวันนี้นะครับท่านผู้ชมดูนะครับเนื้อนะครับ ตัวก็ไม่ได้เล็กนะครับตัวครึ่งกิโลได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการชิมนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ร้อนต้องเป่าก่อนนะครับท่านผู้ชม เนื้อหวานกับเนื้อปลานี่ครับหวานหวานมากเลยครับ สีน้ำกันกับเพชรกับ ชาดเพชรราคากลมกลมปอกกะทินี่เข้าไปนะครับ เพิ่มความมันความหอมนะครับ ร้อยมาครับท่านผู้ชมโอเคครับ
เนื้อ เนื้อปลานี่ครับหวานเจี๊ยบเลยครับ
โหลเรือท่านผู้ชมเออ
ปลาไปดูปลาไป
เข้าไปเลยอะไรเล่นเข้าไปเลย
ทำเจ๊โจ้นี่
ฮะ เดี๋ยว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 
ได้ก็ได้ตั้งเรียกกันนี้ได้สักสองอันนะ
เดี๋ยวผม ให้ เมนูพื้นบ้านผัดเผ็ดปลาไหลนะครับไส้ กัวเทนะครับท่านผู้ชมเราก็ได้รังสรรค์ออกมาเซ็ตสมบูรณ์เป็นทีเรียบร้อยนะครับจ่ายงบประมาณซื้อบอกลั่นมาหนึ่งร้อยบาทนะครับ
หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อย
ครับผมนี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ ไปกินกันกันนะครับไป
ไปครับพี่น้องไปครับ
ก็ถึงเวลากินกันนะครับเราก็มาแล่นะครับว่ารสชาติ ที่เราทำออกมานะครับนี่ตอนนี้ก็ผมถอดไข่เจียวเพิ่มนะครับเพื่อที่จะกินกับข้าวนะครับครับโอเคเรามากินกันเลยครับ
นะครับมาครับ กินกันเลย
ปลาเป็นปลาเลยนะครับท่านผู้ชมดูนะครับตัวหนึ่งประมาณครึ่งกิโลนะครับ นี่นะครับเป็นชิ้นเลยนะครับเป็นชิ้นปลาเลยไม่ใช่ตัวเล็กๆนะครับสามตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณกิโลเรือนะครับที่ผมไปดักมาได้นะครับ โอเค
ปลาเป็นปลาเลยครับคุณเปรมคุณเปรมมันเป็นหัวเรือครับปลานี่ครับ
ครับปลาเป็นปลาครับ
ครับ
เครื่องเป็นเครื่องรีปลีเป็นรีปลีครับ
อืม
ถึงเครื่องนะครับ
หอมหมดเลยครับร้อยร้อย
หอมกะทินะครับปกติทั้งวันเนื้อปลานี่หวานมาครับ
เครื่องแกงร้อย เครื่องแกงร้อย
โอเคครับมากินข้าวกันครับ สุดยอดท่านผู้ชมครับก็ ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับอ่าก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับที่อย่าลืมนะครับที่สำคัญก็ฝากกดกระดิ่งด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ